สวัสดีครับผมเอกสิทธิ์ มณีแสงนะครับ วันนี้ก็มาทำการบ้านข้อที่ 4 แล้วนะครับ โจทย์ก็มีอยู่ว่า เขียนโปรแกรมหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ รูปมีด้านขนานคู่ขนานยาว 10 และ 20 นะครับ และเส้นคู่ขนานทั้งสองห่างกันเท่ากับ 5 นะครับ สูตรพื้นที่คางหมูเท่ากับ1/2คูณกับผลบวกของด้านขนานนะครับ คูณของระยะห่างของเส้นคู่ด้านขนานครับ เขียน flowchart และเขียนโปรแกรมนะครับ เรามาเป็น flowchart เลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็เริ่มต้นครับ เริ่มต้นแล้วเราก็ทำการรับค่านะครับ เพื่อเป็นการรวดเร็วนะครับ ผมขออนุญาตก๊อปเลยนะครับ ด้านคู่ขนาน 10 และ 20 นะครับ เมื่อรับค่าของด้านคู่ขนานเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการรับค่าของระยะห่างนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว ครับ เมื่อเรารับค่าเสร็จแล้วครับ ก็ process ครับ process นะครับ สูตรก็มีว่า 0 1 หาร 2 นะครับ1ส่วน2ครับ ก็เท่ากับ 0.5 นะครับ 0.5 คูณด้วย ผลบวกของเส้นคู่ขนานนะครับ ก็คือ 10 บวกกับ 20 นะครับ ก็มาคูณด้วย 5 นะครับ เมื่อคูณได้แล้วเราก็แสดงผลครับ ออกมาเป็น โอ้ย ผิดครับ ผิด นะครับ ทำมาทางนี้นะครับ เขาไม่โยงให้ โยงไปทางนี้เองก็ได้นะครับ แปลกๆครับ เราเองก็ได้ครับ จบครับหมดปัญหาครับ ทีนี้เราก็ทำการ แสดงผลพื้นที่นะครับ พื้นที่ ของ สี่เหลี่ยมคางหมู เรียบร้อยครับ แสดงผลเสร็จแล้วก็ จบการทำงานครับ Flowchart เสร็จแค่นี้ครับ เราก็ไปลองเขียนโปรแกรมดูนะครับ ก่อนอื่นครับ เราก็ สร้างหัวของ method ขึ้นมาเลยครับ เรียบร้อยครับ เมื่อเราสร้างหัวของ method แล้วนะครับ ในกรณีนี้มีการคำนวณแบบทศนิยมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ให้ประกาศตัวแปรเป็น double นะครับ double โอเค ก็ตัวแปรเป็น double แล้วเราก็ทำการ ตั้งชื่อตัวแปรนะครับ มีด้านขนาน2ด้าน ผมตั้งชื่อว่า long แล้วกันนะครับ สังเกตว่ามันขึ้นสีแดงนะครับ เพราะว่า long เป็นคำสงวนครับ ผมก็เลยใส่เลข1ให้เขานะครับ กำหนดค่าเลยครับ long แรกมีค่าเท่ากับ10นะครับ long 1นะครับ ก็ไป long 2ครับ มีค่าเท่ากับ20ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ อีกอันหนึ่งก็เป็นด้านขนานนะครับ ผมตั้งชื่อตามภาษาผมแล้วกันนะครับ ผมตั้งชื่อว่า row แล้วกันนะครับ เท่ากับ5ครับ โอเค ผมประกาศเพิ่มอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับ เป็นตัวที่ไว้แสดงผลลัพธ์นะครับ เป็นตัว sum แล้วกันนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาทำการ process ครับ process ก็เขียน sum ตั้งไว้เลยครับ เพื่อเก็บผลลัพธ์นะครับ sum เท่ากับ 0.5 ครับ 0.5 นี้มาจากไหนครับ มาจากเศษ1ส่วน2ครับ เศษ1ส่วน2 0.5 คูณกับ วงเล็บนะครับ long 1ครับ บวกกับ long 2ครับ ก็มาคูณด้วย คูณ ด้วย row ที่ผมประกาศไว้นะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็ทำการแสดงค่าครับ แสดงค่านะครับใส่คำลงเข้าไปนะครับ พื้นที่ สี่เหลี่ยม คางหมู เท่ากับ เขียนว่าคือดีกว่า คือ ก็บวกด้วย ตัวแปรซ้ำครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ เราก็มาลองรันดูครับ มาแล้วนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับ 0.575 นะครับ ข้อ การบ้านข้อ 4 ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ